สวัสดีครับ วันนี้ มาดูงาน ที่ขึ้นด้วย เทคนิค สองสาม อันประกอบกันนะครับ งานแบบเขาจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะครับ ออดอกภูคาแล้วอะไรสักอย่างนั่นแหละผมก็จำไม่ได้ละ นะครับ เ เทคนิค ขึ้นไม่งานนี้ไม่ได้ขึ้นด้วยเส้นโดยตรงนะครับ จะขึ้นขึ้นด้วยเครื่องมือ ชุดนี้นะครับ เขาเรียกอะไรสคุปเรียกอะไรสครับอะไรนี่แหละ โทษทีผม ภาษาอ่อนนะครับ อ่ะนะครับ เราได้แบบนี้มา อันดับแรกก่อนเราไป ตอน import เข้ามานะครับ เราให้ความหนาของ Z ด้วย พอเราให้ความหนาของ Z เนี่ย นะครับ ให้ความหนาของ Z เนี่ย เวลาเข้ามาปุ๊บเราจะได้ เราเรียกว่า texture นะครับ texture texture ก็คือรายละเอียดแปะหน้ามันเนาะ คือดึงขึ้นมากไม่ได้ ดึงขึ้นมากมันจะแหลมนะครับ จะได้ texture ด้วยนะครับ พอหลังจากได้ได้ texture แล้วเนี่ย ผมจะมาปั้นเอาทีละทีละดอกทีละดอก นะครับอ่าปั้นเอาทีละดอกทีละดอก อ่าปั้นเอาทีละดอกทีละดอก เนาะ อ่า ปั้นเอาทีละดอกทีละดอก คราวนี้ทีละดอกทีละดอกการปั้นมันจะมีการทับซ้อนกัน ดังนั้นเนี่ย นะครับ ในหนึ่งดอกเราจะแบ่งเป็น layer layer นะครับ เราจะแบ่งเป็น layer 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 ใคร layer มัน คราวนี้ขอบเขตการแบ่งนะครับ ขอบขอบเขตการทำงานในแต่ละดอกผมจะ กำหนดด้วยการ สร้างเขียนเวกเตอร์ขึ้นมานะครับ เขียนเวกเตอร์ นะเขียนเวกเตอร์ขึ้นมา แล้วก็เทสีลงไปแล้วก็กำหนดขอบเขตการทำงาน มันเหมือน marking ใน ZBrush หรือหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ marking ถ้าเราเปิดสีดู เปิดสีดู นะครับ เนี่ย พื้นที่ทำงานตรงนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ถ้ามันซ้ำกันผมก็จะเปลี่ยนไปคนละคนละ bitmap คนละ layer นะครับ เป็น bitmap layer เนาะ นะครับ เนี่ยเปิดสีขึ้นมา ก็กำหนดพื้นที่การทำงานก็คือภายใต้สีนั้นสีนี้นะครับ หรือว่าทำทุกสียกเว้นสีนั้นสีนี้นะครับ แล้วก็ทำงานทำไปทีละ layer layer เนาะ นะครับ เสร็จแล้วค่อยมารวมกัน อ่า เราใส่การปั้นอย่างเดียวเลยนะครับ ง่ายๆเลยคือการปั้น งานไม่ได้ซีเรียสมาก งานงานต้องการรูปร่าง นะครับ การปั้นก็คือ การใช้ deposit ถมดินน้ำมันลงไปนะครับ คราฟหรืออะไรอ่ะก็คือใช้สิ่วกดลงไปนะครับ ประมาณนั้น อ่า แล้วเราก็มาแปะหน้าด้วย รายละเอียดนะครับ แปะหน้าด้วยรายละเอียดก็คือ texture ตอนที่เรา import ภาพเข้ามานั่นแหละ ตอนเอาภาพเข้ามา นะครับเสร็จแล้วเราก็มารวมกันนะครับ อ่าผมก็รวม นะครับแล้วก็ดึง ดึงขึ้น นะครับ ความหนาตามความหนาที่เราต้องการไอ้ที่นี้ดึงจะสูงนิดนึงมันถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ อ่าอยู่ที่การนำไปใช้งาน นะครับแล้วก็เปิด เนาะ อ่า ก็จะได้งาน ตามที่เราต้องการเนาะ นะครับเทคนิคมันมีหลายเทคนิคนะครับการปั้น สาม ดี ถ้าอะไรที่มันซับซ้อนเนี่ยนะครับให้จำไว้ว่าหนึ่งเส้น นะครับถ้าแบ่ง layer ได้แบ่งนะครับสองนะครับการควบคุมพื้นที่การทำงานถ้าใช้งานพวก sculpting คือการ เหมือนการปั้นดินน้ำมันแบ่งใช้สีในการแบ่งนะครับใช้สีในการแบ่ง นะครับใช้สี เทสีลงไปอยากทำตรงไหนเทสีลงไป นะครับใช้สีในการแบ่งพื้นที่การทำงานนะครับแล้วเราแล้วเราจะได้ ทำงานง่ายนะครับ ใช้สีในการแบ่งพื้นที่การทำงาน นะ นะครับ ถ้าสาม อันนี้ต่อไปก็คืองานที่มันซับซ้อนให้แบ่งเป็น layer นะครับแยกเป็น layer layer หนึ่ง layer หนึ่งชิ้นจะง่ายในการหนึ่งทำงานสอง ในการแก้นะครับหนึ่ง layer หนึ่งชิ้น นะครับแบ่งเป็น layer layer ไปแล้วค่อยมารวมกันอันไหนที่จะต้องมา smooth ก็ค่อยมารวมกันทีหลังนะครับ merge มัน merge มัน merge มันคือรวม layer กันแล้วก็ smooth นะครับ ให้ให้ให้ใช้วิธีนี้ค่อยๆทำไปครับ ค่อยๆทำไป เรียนรู้ จากการเขียนเส้นแล้วมาเรียนรู้เรื่อง layer ของ relief นะครับ นะ เราก็จะได้งานนูนต่ำที่ ที่ค่อนข้าง ละเอียดและตรงกับความต้องการ เนาะนะครับ โอเค อ่าก็หวังว่าเอาไปเป็นไกด์สำหรับคนจะทำงาน ปั้นงานใน ArtCam นะครับมันมีหลายวิธีแล้วแต่เทคนิคของใครของมัน นะครับ ทำออกมาให้มันได้ดีก็พอ อย่าไปคิดอะไรมากโอเคเอาแค่นี้คลิปก็คงประมาณนี้นะครับโอเคสวัสดีครับ